เอาว่าสิ้นเดือนเนี้ย
หนึ่งพัน sub แล้วเว้ย
ใช้ได้มั่งใช้ได้มั่ง
โชคดีมาก
อืม
ขอบคุณทิปที่ตูทำมากเลย หนึ่งพัน sub แล้วเว้ย โคตรดีดีใจมาก หนึ่งพัน sub แล้ว หนึ่งพัน sub แล้ว
ไม่มี
ตอนแรกนี่แบบโอ้ย
เข้าบ้านเลย
ตอนนี้หนึ่งพัน sub แล้ว โคตรชอบแด้ โอ้ย แหม หนึ่งพัน sub ใน YouTube ที่ทำมาบอกเลยว่าคุ้มค่า ขอบคุณทุกคนมากที่กดติดตาม ขอเป็นกำลังใจให้ ถ้าใครที่ติดตามและมีช่องมีช่อง ขอให้รับ subscribe ขึ้นเป็นหมื่นเป็นล้านไปเลย โอเคนะครับ โอ้ โอ้ย ดีใจโคตร แบบหนึ่งพัน sub ไวมาก หนึ่งพัน sub โคตรไว ในเวลาไม่กี่วัน เยี่ยมไม่เลย โอ้โห แล้วไม่เคยรู้มาก่อนว่าช่องเราจะถึงพัน sub ให้ได้ได้ขนาดนี้เนี่ย ดีมากดีดีดี ขอบขอขอบคุณกำลังใจจากทุกคนด้วยที่เรามาถึงหนึ่งพัน sub จนได้ เย้ บ๊ายบายเดี๋ยวจะต่อต่อละ